สี่ราศีผ่านเดือนนี้ไปแล้วเมื่อไหร่ ดวงดีพุ่งทันทีจะเป็นราศีไหนบ้างวันนี้ครับเราจะมาเคลียร์ชัดครบจบภายในคลิปนี้กันเลยครับเรียกว่าสี่ราศีนี้นะครับจะเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเงินการงานและความรักครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาฟังคำตอบกันครับเริ่มต้นกันที่ชาวราศีแรกครับคือคนตุลนะต้องบอกเลยครับหลายเดือนที่ผ่านมานะครับคุณเป็นราศีที่โดนแบบทดสอบทุกด้านเลยนะครับการติดขัดการมีปัญหาอุปสรรคเยอะๆนี่ บอกเลยว่าตุลเนี่ยรับมาทุกรูปแบบ นะครับแต่ว่า ผ่านเดือนนี้ไปแล้วครับดวงชะตาของคุณนะครับจะดีขึ้นทันทีและมีข่าวดีอีกเยอะเลยทีเดียวครับต้องบอกเลยครับว่า นับจากช่วงผ่านพ้นสิ้นเดือนนี้ไปครับงานเปิดทางครับการเงินหมุนคล่องตัวมากขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาแบบไม่ต้องร้องขอกันเลยครับเป็นจังหวะที่ต้องบอกเลยว่าชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงจากที่เคยล้มเหลวหลายครั้งครับจะกลับมาลุกขึ้นตั้งหลักตั้งตัวได้ครับจำคำนี้เอาไว้ครับตุลจะกลับมาไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับจะมาในแบบเวอร์ชั่นที่ปังกว่าเดิมแน่นอนครับพ้นเดือนนี้ไปแล้วครับดวงพุ่งแบบไม่ถอยแน่นอนครับในขณะที่ชาวราศีมังกรครับอดทนอีกไม่นานพ้นเดือนนี้ไปแล้วดาวประจำตัวของคนราศีมังกรก็คือดาวเสาร์ครับจะมีพลังและมีอำนาจส่งผลถึงความสำเร็จครับทำให้จับงานใหญ่ๆนะครับมีเกณฑ์ขยับขยายรวมไปถึงการเงินจะหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำจำเอาไว้ดีๆครับมังกรคือคนที่โลกยอมรับไม่ใช่คนที่โลกขอให้เลือกนะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูครับคุณเป็นราศีที่เงียบแต่พุ่งแรงมากแบบไม่ทันตั้งตัวครับช่วงเวลาที่ผ่านมาครับต้องบอกเลยว่าคุณอยู่ในจุดที่ว่าบางคนเนี่ยรู้สึกชีวิตชะงักนะครับเหนื่อยแทบขาดใจครับความสัมพันธ์กับใครบางคนก็นิ่งนะครับโดนหักหลังแถมเงินฝืดอีกต่างหากครับแต่พอพ้นเดือนนี้ไปแล้วครับดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นมหาอุดครับโดดเด่นเต็มพลังส่งผลให้ทั้งการเงินและงานใหญ่ๆจะสำเร็จครับ เรียกได้ว่าอยู่ดีๆครับคุณจะมีโอกาสหยิบยื่นเข้ามาแบบไม่ทันคาดฝันครับบางคนครับเงินเข้ารัวๆครับเหนื่อยไม่เท่าเดิมอย่างแน่นอนคนที่เคยเฉยๆกับคุณก็จะกลับมาหาคุณเองเรียกได้ว่าเฮงติดจรวดครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันครับคุณเป็นราศีที่เรียกได้ว่าเดอะแบกครับแบกทุกเรื่องทุกอย่างครับทั้งการงานภาระและความคาดหวังต่างๆครับบางคนครับโดนคำพูดจากคนรอบข้างแทงใจดำต้องถูกบีบนะครับให้นิ่งให้อดทนให้ฟังครับแต่พอพ้นเดือนนี้ไปแล้วครับเชื่อผมเถอะครับดวงของคุณกำลังจะเปลี่ยนครับจากที่เคยเงียบๆก็จะเริ่มคึกคักมากขึ้นจะได้งานโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามารวมไปถึงการเงินครับก็จะเริ่มดีนะครับเรียกว่าฉ่ำมากๆจังหวะนี้ครับ